ว่า lizard lizard คือสัตว์เลื้อยคลานกระต่าย rabbit โลมา dolphin ช้าง elephant เต่า turtle คอเอ่อจระเข้ crocodile อันนี้คือลอกอกอกอแม่อันนี้ตัวอะไรอะมันเขียนไม่ชัดอะ
รอเรือ กระต่าย
กอลอแล้วเรียกสระอะไรอะสระอะไร
สระอะไงลูก
อะกอลออะกะตออาตาแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยที่ตัวไหน
ยอยักษ์ไง
ยอยากอกอลอกอลอสระอะไรเนี่ยตรงนี้สระอะไรเนี่ย
สระอะไง กรออะกะ
กอลออะกะตออาตายอ
ตายไม้เอก
ไม่เอกตายกาตายลอโอโลมอมอมออามาโลมาชออาชา งอ งอโอ งอ ทอ ทอ งออาชาไม้เอกช้าง